EP นี้ผมจะพา Doram ออกสู่โลกกว้างกันครับ หลังจากเก็บตัวอยู่ใน map Doram มาสักระยะจนตอนนี้สามารถเปลี่ยนคลาสได้แล้ว ผมจึงจะเริ่มพัฒนาตัวละครเราไปดูกันครับ เริ่มจาก เปลี่ยนอาชีพเป็นขั้น Summoner เราไปเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ พร้อมสิ ไม่มีปัญหา ส่ง quest กันครับ และไปเปลี่ยนอาชีพกันเลย ฉากเปลี่ยนอาชีพเป็นธีมต้นไม้และแมนดาโกล่าอีกแล้วครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย ขอถ่ายรูปเก็บไว้สักหน่อยครับ มาลง Monster Laboratory เพื่อเร่งเอาแต้ม skill กันครับ ลงแบบคนเดียวไปยืนเฉยๆได้ประสบการณ์พอๆกับลงไปตีแบบเป็นตี้นะครับ ลงมาแล้วกดเริ่มตรวจสอบนะครับ แล้วก็รอ 10 นาทีครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่กดเริ่มตรวจสอบเวลาจะไม่เดินนะครับ ครบ 10 นาทีเรียบร้อย น่าจะได้แต้มสกิลเพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรี status แล้วก็รีสกิลที่ไม่จำเป็นออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นสกิลที่เราต้องการใช้กันครับ ตอนนี้อุปกรณ์สวมใส่ของผมยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ และผมจะเล่นสายกายภาพ เราไปเริ่มดูกันที่สกิลก่อนเลยครับ เริ่มจากสกิล Lunatic Carrot สกิลสายกายภาพเพิ่ม ATK เป็นเปอร์เซ็นต์ตามเลเวลสกิล และสกิลมีโอกาสติด stun สกิลนี้ AGI ไม่มีผลทำให้สกิลติด cri นะครับ ต้องหา rune ที่มี option สกิล Lunatic Carrot ติด cri มาใส่ครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมรี status ออกนะครับ จะเอาแต้มมาใส่ DEX ให้ตันก่อน สกิลจะได้แรงๆครับ ต่อมาสกิล Light Strength นะครับ เพิ่ม ATK เป็นสกิล passive อัพให้เต็มนะครับ ต่อไปสกิล Hissing เพิ่ม speed ยังไม่จำเป็นต้องอัพตอนนี้นะครับ เพราะเราจะเอาไปฟาร์มมอนครับ สกิลที่ต้องอัพอีกอันก็คือเหมียวดันดันสกิลนี้นะครับ อัพให้เต็มเพื่อเอา Ignore Def และสายเวทก็อัพได้ครับ เพราะมี Ignore M Def เหมือนกันครับ คราวนี้เราไปดูการอัพ status กันบ้างครับ คราวนี้ผมจะใส่ DEX ให้เต็มเลย มันเลย 90 นี่นะ แต่ก็ได้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวลองลดดูครับ ลดเหลือสัก 90 แล้วกัน ที่เหลือเอาไปใส่ AGI ให้หมดครับ เผื่ออาจจะต้องใช้สกิลนกหรือหนูในคลาสที่แล้วนะครับ ใช้สกิลแล้วจะได้ติดคลิกครับ คราวนี้เรามาอัพสกิลกันครับ คลาสแรกอัพแถวกลางและแถวล่างให้เต็มครับ สกิลแถวบนเราไม่จำเป็นต้องอัพแล้วนะครับ เพราะไม่ได้ใช้แล้วครับ คลาสต่อมา Spiritualist อัพสกิลนกให้เป็นทางผ่าน สกิลต่อมาอัพเป็นทางผ่านก็ได้แต่ผมอัพเต็มไว้ก่อนครับ เพราะเพิ่ม AGI 30 แต้มครับ สกิลต่อมาสกิลปาร์ตี้แมว ผมอัพเต็มครับ เพราะเวลาผมไปล่าบอสหรือมินิบอสผมไปคนเดียว ยังไงก็ต้องเรียกแมวมาช่วยครับ เพื่อจะได้เพิ่มขึ้นครับ สกิลหนูอัพเลเวล 3 อัพไว้เป็นทางผ่านเพื่อไปอัพสกิลแครอทครับ กดบันทึกไว้ก่อนครับ เราไปดูสกิลแถวบนที่เป็นสาย sup กันบ้างครับ สกิลกุ้ง Light Shrimp เป็นสกิลเด้งเลือดให้เพื่อนเราได้1คนและตัวเราเองครับ Shrimp Group buff เพิ่ม ATK และ MATK ให้เพื่อนๆบริเวณรอบๆตัวเราครับ สกิลทูน่าเป็นสกิล heal นะครับ เพิ่มเลือด1คน ผมอัพอะไรดีนะ สกิลหนูไหมเผื่อได้ใช้ประโยชน์ โอเค อัพเต็มแล้วกันนะครับ แต้มที่เหลือ อัพกุ้งไว้เป็นทางผ่าน ไปเอาสกิล heal แล้วกันนะครับ แต้มที่เหลืออัพสกิล Shrimp Group ให้หมดครับ ขาด1แต้มไม่เป็นไรครับ อัพสกิลแครอทให้เต็ม ได้ ATK 880% โอกาส stun 30% เท่ากับเลเวล 1 ครับ อัพสกิล Night Vision 1 แต้มไว้เป็นทางผ่านเพื่อไปอัพสกิลเหมียวดันดันเลเวล 5 ได้ Ignore Def กับ M Def 10% ครับ แต้มที่เหลืออัพ Light Strength ครับ ต่อไปเราเป็นการอัพ rune ครับ ผมมีแต้มอยู่ 27,773 ครับ กับเฟืองอีก 59 อันครับ ผมจะอัพ Soul Attack ก่อนเพราะ แต้มและเฟืองมีน้อยจึงต้องอัพอันที่สำคัญที่สุดก่อนนะครับ คือจุดที่เพิ่ม True Damage ทั้งหมดมี 5 จุด เพิ่มจุดละ 10% รวมเป็น 50% ครับ กดอัพตรงนี้น่าจะผ่านกันนะครับ โอเคมาลิงก์ผ่านกันครับ กดอัพเลยครับ เราเสียเฟืองไป 4 อันเพราะผ่านจุดเพิ่มความเสียหายให้กับสกิลกีวีครับ แต้มเหลืออัพอะไรได้อีก เราอัพสกิลเพิ่มความเสียหายกับสกิลหนู 1 จุดแล้วกันนะครับ เพิ่ม 7% แล้วก็ rune เพิ่ม AGI 5 3 จุด รวมเป็น 15 อ้าว แต้มไม่พอครับ ไม่เป็นไรครับ อัพเท่าที่ได้ก่อนแล้วกันครับ ต่อไปเราจะไปซื้อพวกอุปกรณ์สวมใส่กันครับ โดยที่ผมจะเน้นไปที่อาวุธเป็นหลักนะครับ ชุดและอาวุธของผมยังเป็นแบบเดิมๆอยู่ครับ แล้วก็ผมมีงบอยู่ทั้งหมดประมาณ 29M ครับ เรามาดูอาวุธกันครับ เลือกอันไหนดี อันนี้2รูแล้ว อันนี้อัพแล้ว ATK 180 2รู น่าสนใจดีครับ เข้าไปดูดีกว่า บวก7แดง 27M บวก5แดง 21M แต่ติดเวลา ไปดูการ์ดดีกว่าครับ ผมจะไปตีหมาน้ำตาล เจอแล้วครับ วาดอน 2ใบ 2M เอาอันนี้แหละ เพราะผมจะให้ตัวฟาร์มหมาน้ำตาลเหมือนกันครับ เหลือเงิน 27M เอาบวก7ละกัน บวก5ติดเวลา เสียเวลารอครับ
この取引は公平かつ。
ใส่อาวุธและใส่การ์ดให้เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปตีหมาน้ำตาลกันครับ โอเค มีธาตุน้ำที่ตีได้จากแมวน้ำมานะครับ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ไปตีหมาน้ำตาลกันเลยครับ ออกมาฟาร์มนอก map Doram เป็นครั้งแรก damage จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ อ้าวทำไมมันไม่ตีวะ เป็นอะไรนะเนี่ย สงสัย เดี๋ยวลองเปิดดู skill กันครับ มันจะตีได้ไงปัดโถ skill ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวผมใส่ skill แครอทก่อนครับ skill นี้ อ๋อ เพิ่ม AGI ไม่ต้องใส่ครับ ว้าว damage 8,000 หรือ 9,000 เนี่ย ไม่ธรรมดา เพิ่มความแรงได้อีกไหมนะ เราไปกินธาตุดีกว่าครับ เอ้า ผมโกะอีกแล้ว ผมใส่การ์ดแค่ใบเดียว แล้วเมื่อกี้ใส่ยังไงมาเนี่ย โอเค เดี๋ยวใส่ใหม่ครับ damage เพิ่มมาเป็น 9,400 แล้วครับ เห็นข้อเสียแล้วครับ skill แครอทเป็น skill หมู่ skill จะไปโดนมอนตัวอื่นที่เราไม่ได้ตีด้วยครับ เราอาจจะต้องติ๊ก Protect Party ไว้ครับ เพื่อมันจะได้เคลียร์มอนตัวที่เราไม่ได้ตีครับ หรือไม่ก็ทำ damage ให้มันสูงขึ้น แล้วก็ติ๊ก ตีหมดทุกตัวครับ จะได้ค่าทั้งหมดทุกตัวครับ แล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือ ตัว SP ครับเราใช้เยอะกว่าเดิมเยอะเลยครับ เราอาจจะต้องกินอาหารเพื่อทำ SP Discharge เก็บไว้นะครับ จะได้ฟาร์มได้อย่างสบายครับ ไม่ต้องกลัวว่า SP จะหมดครับ สำหรับข้อดีก็คือ skill หมู่นี่นะครับฆ่ามอนได้เร็วมากครับ นี่ขนาดผมไม่ได้กด ตัวยาธาตุนะครับ แล้วก็ไม่ได้กินอาหารเพิ่ม damage นะครับ ยังตีได้แรงขนาดนี้ ถ้าเกิดทำ one hit kill ได้ก็คงจะสบายแล้วครับ ข้อเสียอีกข้อคืออาวุธที่ผมซื้อมามันแพงไปหน่อย แต่ผมกะใช้ยาวๆ ก็เลยซื้อมาครับ สำหรับใครที่งบไม่ถึงก็ใช้เป็นอาวุธขั้นแรกเจาะ2รูหรือไม่ก็เป็น Holy Dagger 2รูมาใช้แทนได้ครับ และซื้อกำไลเจาะเกราะมาใส่ได้นะครับ ลงทุนไม่เยอะ doram ก็รีด damage ออกมาได้สูงมากแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าฟาร์มจะได้เงินมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมว่ามันก็ค่อนข้างเร็วอยู่นะครับ แล้วก็คิดว่ามันมีแววดีอยู่ครับสำหรับ EP นี้ขอจบแนวทางของ doram สายกายภาพ ฉบับเล่นใหม่และของน้อยไว้เพียงเท่านี้นะครับ EP หน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ